ประเภทของกรรม แบ่งตามการกระทำและผลที่ได้รับ ภิกขุทั้งหลาย กรรมสี่อย่างเหล่านี้ เรากระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้รู้ทั่วกัน กรรมสี่อย่างอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย กรรมขาวมีวิบากขาวก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย กรรมทั้งดำทั้งขาว มีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย กรรมไม่ดำไม่ขาว มีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมปรุงแต่งกายสังขาร อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งวจีสังขาร อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งมโนสังขาร อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมถูกต้องเขา ผู้เข้าถึงโลก อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน อันเป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกสัตว์นรก ภิกขุทั้งหลาย นี้เรียกว่ากรรมดำมีวิบากดำ ภิกขุทั้งหลาย กรรมขาวมีวิบากขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมปรุงแต่งกายสังขาร อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งวจีสังขาร อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมปรุงแต่งมโนสังขาร อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ผัสสะทั้งหลายที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมถูกต้องเขา ผู้เข้าถึงโลก อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน อันเป็นสุขโดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกเทพสุภกิณหา ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมขาวมีวิบากขาว ภิกขุทั้งหลายกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในกรณีนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมปรุงแต่งวจีสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ย่อมปรุงแต่งมโนสังขารอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ครั้นเขาปรุงแต่งสังขารดังนี้แล้วย่อมเข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ผัสสะทั้งหลายที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างย่อมถูกต้องเขาผู้เข้าถึงโลกอันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้างถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนบ้าง อันเป็นเวทนาที่เป็นสุขและทุกข์เจือกัน ดังเช่นพวกมนุษย์ พวกเทพบางพวกพวกวินิบาตบางพวก ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว ภิกขุทั้งหลายกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่า คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติสัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลกรรมสี่อย่าง ที่เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วประกาศให้รู้ทั่วกัน ในสูตรนี้ทรงแสดงกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นที่สิ้นกรรมไว้ด้วยอริยมรรคมีองค์8ในสูตรอื่นทรงแสดงไว้ด้วยโพชฌงค์7ก็มี แสดงไว้ด้วยเจตนาเป็นเครื่องละกรรมดำกรรมขาวและกรรมทั้งดำทั้งขาวก็มี